ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ หักล้างข้อมูลลุงพล ลุงพลวุ่นอีกพยานโผล่หักล้างข้อมูลให้ตำรวจชี้พ่อแบมตัวพลิกคดี กรณีตำรวจได้เข้ามาสอบปากคำพยานเพิ่มเติมเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่และยังมีการตรวจสอบไทม์ไลน์ยืนยันตัวบุคคลในช่วง 11-14 พฤษภาคม 63 ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด 18 กุมภาพันธ์ 2564 ทีมข่าว amarintv ได้เดินทางไปพูดคุยกับนางภู นามสมมุติ ภรรยาของนายบอสบุคคลที่พ่อแบมนั้นเดินทางไปเจอ และยังเป็นพยานที่พบเห็นพ่อแบมในช่วงวันที่ 9-11 พฤษภาคม 63 ซึ่งทีมข่าวทราบว่าช่วง 1-2 วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักสภ.กกตูมได้เข้าทำการสอบปากคำเป็นพยานยืนยันเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของพ่อแบมเพื่อนำไปพิสูจน์คำให้การกับไทม์ไลน์ของลุงพลที่อ้างว่าพ่อแบมจำวันและเวลาผิด นางภูนามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นยอมรับว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบปากคำพร้อมทั้งให้เซ็นเอกสาร คำให้การในฐานะพยานที่พบเห็นพ่อแบมในช่วงวันที่ 9-11 พฤษภาคม 63 ซึ่งในวันที่ 9-10 พฤษภาคม 63 ก่อนน้องชมพู่จะหายตนเจอพ่อแบมอยู่ที่บ้านเพราะพ่อแบมมารับจ้างก่อสร้าง โดยพ่อแบมอยู่บ้านตัวเองตั้งแต่ 7:20 น.ถึง 17 น.ส่วนวันที่ 11 พฤษภาคม 63 ช่วงเวลาประมาณ 7:15 น.ถึง 7:30 น.พ่อแบมเดินทางมาที่บ้านของตนเพื่อสอบถามว่าจะมีการก่อสร้างหรือไม่แต่วันดังกล่าวทุกคนอยู่ในความอ่อนล้าจึงได้ปฏิเสธและบอกว่าวันนี้งด1วันหลังจากพูดคุยกันประมาณ 15-20 นาทีพ่อแบมก็กลับบ้านดังนั้นพ่อแบมจะกลับถึงบ้านช่วงเวลาประมาณ 7:30 น.และตนจึงออกไปวัด GPS ต่อ ดังนั้นไทม์ไลน์ของพ่อแบมตนยืนยันว่า ช่วงเวลา ที่เจอกับพ่อแบมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำไปเปรียบเทียบเคียงเวลาที่ลุงพลเคยให้การว่าพ่อแบมจำวันผิด ดังนั้น ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 พฤษภาคม 63 พ่อแบมออกจากบ้านตั้งแต่ 7:20 น.มารับจ้างอยู่ที่บ้านจึงไม่ใช่ช่วงเวลาที่ลุงพลอ้างว่าเจอกันแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 63 พ่อแบมกลับไปแล้วหลังเวลา 7:30 น.จึงมีความเป็นไปได้ว่าจะเจอลุงพลในช่วงเวลา 9:20 น.ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางเพจ Facebook ดาว8แฉกได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ แฮชแท็กลุงอัจฉริยะลบคำสาปปักธูปกลับหัว 19 กุมภาพันธ์ 2564 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางเข้าพบแม่น้องชมพู่เพื่อให้กำลังใจและสอบถามประวัติของน้องชมพู่เพื่อนำไปให้กับอาจารย์ที่นับถือท่านหนึ่งช่วยดูดวงชะตาให้เพราะคุณอัจฉริยะยังเชื่อมั่นว่าคนร้ายในคดีน้องชมพู่นั้น ทำกันเป็นขบวนการและเชื่อมโยงกับเรื่องทางไสยศาสตร์โดยตั้งข้อสังเกตหลักฐานของตำรวจ อย่างบาดแผลตามร่างกายฝ่าเท้าและที่สำคัญคือร่องรอยการตัดสับเส้นผม คุณอัจฉริยะบอกด้วยว่าส่วนตัวมั่นใจจะมีการจับคนร้ายคดีน้องชมพู่แน่นอนแต่ต้องรอเวลาอีกสักหน่อยเพื่อให้พยานหลักฐานสมบูรณ์ซึ่งตำรวจก็ยังทำงานอยู่ ส่วนที่ผ่านมาก็มองว่า มีคนมีพิรุธโดยเฉพาะเมื่อ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ตัวเองบอกว่าจะมีการออกหมายจับก็มีบางคนไม่อยู่บ้าน แม่น้องชมพู่บอกว่า น้องชมพู่เกิดวันอังคารที่ 7 มีนาคม 2560 เวลา 17:59 น.ที่ผ่านมาก็เคยได้ยินคนพูดถึงเรื่องวันเดือนปีเกิด ว่า เป็นที่ต้องการของกลุ่มคนเล่นของหรือคนชอบ ไสยศาสตร์ ทั้งกรณีที่น้องชมพู่นั้นเกิดวันอังคารและวันเวลาเกิดที่ตรงกับเลขคี่ ขณะที่แม่น้องชมพู่นั้นยังเชื่อในข้อสันนิษฐานของคุณอัจฉริยะด้วยว่าหลังจากที่คนร้ายได้ลักพาตัวน้องชมพู่ไปแล้วน่าจะเดินและอุ้มเข้าไปในป่าในระยะทางไกลพอสมควร รายงานข่าวแจ้งว่าคุณอัจฉริยะใช้เวลาคุยกับพ่อและแม่น้องชมพู่ประมาณครึ่งชั่วโมงโดยแจ้งให้ทราบว่าติดต่อทนายความไว้ให้แล้ว2 คนสำหรับเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย หากตำรวจจับคนร้ายในคดีนี้และ ต้องต่อสู้คดีกันในชั้นศาล ซึ่งเป็นทนายความที่มีความสามารถและจะเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น อีกทั้งยังบอกให้แม่น้องชมพู่รออย่างมีความหวังเพราะถึงอย่างไรตำรวจก็จะต้องจับคนร้ายมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ต้องทำทุกอย่างให้รัดกุม เพื่อไม่ให้ผู้ต้องหามีข้อต่อสู้ไม่เช่นนั้น อาจจะส่งผลกระทบต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงครอบครัวน้องชมพู่ รายงานข่าวแจ้งมาอีกว่าภายหลังการพูดคุยกันคุณอัจฉริยะพร้อมคณะพากันเดินเท้าขึ้นไปบนวัดถ้ำภูผาแอกสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านเคารพนับถือทำพิธีขอพรรวมทั้งลบล้างสิ่งชั่วร้ายที่เคยมีคนมาปักธูปกลับหัวไว้ โดยขอถอนคำสาปแช่งของคนที่ปักธูปกลับหัว และขอให้ความจริงต่างๆนั้นปรากฏ #ดาวแปดแฉก ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มรับช่วยลุงพลทำคดีน้องชมพู่แล้ว ทนายตั้มรับทำคดีน้องชมพู่เชื่อลุงพลบริสุทธิ์ 100% ด้านลุงพลดีใจหากตำรวจสงสัยก็เอาหมายเรียกมาเชิญพร้อมเข้าให้ปากคำความเคลื่อนไหวของลุงพลและป้าแตนวันนี้ออกเดินทางจากบ้านกกอกมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเพื่อพบกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด เพื่อพูดคุยปรึกษาเรื่องคดี และยังมีกิจกรรมเปิดใจระหว่างลุงพลป้าแตนทนายตั้มและแฟนคลับกว่า 50 คนทนายตั้มยังเปิดเผยอีกครั้งแรกว่า รับเป็นทนายความดูแล ลุงพลในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แล้ว เนื่องจากทุกอย่างเข้าหลักเกณฑ์ที่ตั้งไว้แล้ว มีข้อมูลพยานหลักฐานสมบูรณ์แล้วทำให้มั่นใจได้ว่าลุงพลไม่ใช่คนร้าย ในคดีนี้อย่างแน่นอน ขณะที่ลุงพลเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ทนายตั้มรับเป็นทนายความในคดีน้องชมพู่ส่วนกระแสข่าวเรื่องการออกหมายจับนั้นจริงๆแล้วถ้าตำรวจสงสัย ในตัวลุงพลก็สามารถ นำหมายเรียกมาเชิญตัวได้เพราะตนนั้นไม่ได้หนีไปไหนอยู่แล้ว ส่วนกรณีที่พระพลแสดงความเป็นห่วงเตือนลุงพลให้พูดน้อยๆเนื่องจากคำพูดจะส่งผลไปที่อาจารย์พลนั้น ลุงพลยืนยันว่าไม่ได้เป็นศิษย์พระอาจารย์พล อย่างที่ทุกคนพยายามเชื่อมโยงกัน เพียงแต่รู้จักกัน และมีความนับถือในพระพุทธศาสนา จึงเคารพพระอาจารย์พล ในฐานะพระภิกษุ รูปหนึ่งเพียงเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่มีเกิดก็มีดับ ระเบิดวังพญานาคทนายตั้มนัดคุยนอกพื้นที่ชัยพลไม่เครียดจ่อมีความผิดตั้งพระอีกกระทง ความคืบหน้าล่าสุดนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้ออกมาไลฟ์สดระบุว่ายุทธการครั้งนี้ให้ชื่อว่าพญานาคเข้าถ้ำนกฮูก โดยนัดหมายสื่อมวลชนให้เจอกันที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียว ขณะที่ทนายรัชพลสิริสาครเจ้าของสำนักงานทนายความสายตรงกฎหมายได้ออกมาโพสต์ Facebook ระบุว่าพญานาคสยบกิ้งกือคลั่งลับลวงพรางมากพรุ่งนี้ถึงจะรู้ ด้านคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจโดยมีข้อความว่าการบังคับใช้กฎหมายทุกมิติแล้วมาพิสูจน์กันระหว่างทนายกับทนายว่าใครจะยึดหลักกฎหมายที่ถูกต้องพร้อมภาพที่มีข้อความว่าฟ้าผ่าบ้านกกอกคืนความยุติธรรมให้กับน้องชมพู่เปิดยุทธการเด็ดปีกพญานาค ส่วนกรณีนายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่นั้นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆ่าน้องชมพู่ได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชนจนเกิดเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลุงพลหลังจากที่ถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น เมื่อเวลา 11 นาฬิกากรมศิลปากรจังหวัดมุกดาหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอดงหลวงได้เข้าเชิญตัวนายชัยพลวิภาไปที่โรงเรียนบ้านกกตูมเพื่อให้ไปชี้แจงที่มาที่ไปเกี่ยวกับพระพุทธชินราชที่ตั้งประดิษฐานอยู่ที่ลานพญานาค ทันทีที่ไปถึง โรงเรียนบ้านกกตูมลุงพลก็ได้นำ ดำเนินการตามมาตรการคัดกรองโควิด -19 โดยครูโรงเรียนบ้านกกตูมได้วัดอุณหภูมิร่างกายของลุงพลครั้งแรกได้ 37.1 องศาเซลเซียส จึงได้นั่งพักประมาณ 2-3 นาทีก่อนทำการวัดครั้งที่ 2 ได้ 37.0 องศาเซลเซียส จึงให้นั่งพักอีก 5 นาทีและทำการวัดครั้งที่ 3 ได้ 36.1 องศาเซลเซียส ก่อนอนุญาตให้กับลุงพล ขึ้นไปยังห้องประชุมเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้ ลุงพลใช้เวลาในการชี้แจง ถึงที่มาที่ไปของพระพุทธชินราชให้กับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรและนายไพบูลย์บุตรวัง ปลัดอำเภอดงหลวงประมาณ 20 นาทีโดยที่สื่อมวลชนรออยู่ข้างนอกหลังจากนั้นลุงพล นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบพระพุทธชินราชดังกล่าวที่ประดิษฐานอยู่ติดกับลานพญานาคบ้านลุงพล ซึ่งมีการวัดความสูงองค์พระ 2.5 เมตรฐานกว้างประมาณ 1 เมตร นายไพบูลย์บุตรวังปลัดอำเภอดงหลวงเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเดินทางมาเพื่อดูสถานที่ตั้งพระพุทธชินราชรวมถึงเก็บข้อมูลความสูงและฐานหน้าตักของพระ ซึ่งจะนำข้อมูลไปสู่การเข้าที่ประชุมอีกครั้ง และเมื่อผลออกมาอย่างไรก็จะทำและนำคำชี้แจงไปดูว่าเป็นไปตามระเบียบของกรมศิลปากรหรือไม่และจะสรุปในภายหลังรวมถึงจะมีการส่งหนังสือมาแจ้งลุงพลว่าสามารถตั้งพระพุทธชินราชไว้ในที่ดังกล่าวได้หรือไม่ซึ่งเจ้าหน้าที่จะนำกลับไปพิจารณาอย่างละเอียดก่อนแจ้งกลับมาที่ลุงพลเป็นเอกสารหากตรวจสอบแล้วขัดต่อระเบียบก็จะเสนอแนวทางดำเนินการต่อไป ภายหลังจากเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรตรวจสอบ องค์พระพุทธชินราชจำลอง ด้านนายชัยพลวิภาลุงน้องชมพู่เปิดเผยว่าวันนี้ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย เกี่ยวกับการตั้งประดิษฐานพระพุทธชินราชและสอบถามเกี่ยวกับสถานที่หล่อองค์พระซึ่งตนก็ได้ให้ข้อมูลกับกรมศิลปากรไปแล้วว่าตนได้รับมาจากแฟนคลับ และตนนั้นก็ไม่หนักใจเพราะคิดว่าองค์พระพุทธชินราชนั้นไม่มีการเคลื่อนย้ายไปที่ไหนอย่างแน่นอน เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าลุงพลเครียดหรือไม่ เจ้าตัวก็ดึงแมสออกและยิ้มพร้อมกล่าวต่อว่าตนไม่ได้รู้สึกเครียดกับ เหตุการณ์ต่างๆเพราะเรื่องราวก็มีเกิดมีดับและเรื่องที่ทั้งหมดก็เกิดขึ้นมานานแล้ว ส่วนกรณีเรื่องซื้อนมเปรี้ยวนั้นตนไม่ทราบเพราะไม่ได้ดูข่าวคดีน้องชมพู่เป็นหน้าที่ของตำรวจก็ปล่อย ให้เขาทำไปส่วนเรื่องกระแสข่าวหมายจับ มีเกิดก็มีดับ ตนก็ไม่เครียดและไม่คิดเยอะ ส่วนข่าวที่ว่าออกหมายจับ4คนตนก็ ให้เป็นเรื่องของตำรวจและตนก็มีหวังว่าตำรวจจะคลี่คลายคดีได้ อย่างไรก็ตามกรณีที่ทนายสิทธาได้นัดหมายไปอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา และนำมาทำกิจกรรมในวัน ที่จะถึงนี้ตนก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าจะเดินทางไปเรื่องอะไร